สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ปิ้งเป็ดพี่น้อง มื้อนี้ นี่ปิ้งเป็ดพี่น้อง ปิ้งเป็ด <laughs> ข้างล่างมีตำแตงพี่น้อง มีน้ำตำแตง น้ำไหลนำพี่น้อง โอ้ ปิ้งเป็ดสนิทเลย ยำพี่น้อง ยำกินเลยนี่ น้ำพริก น้ำจิ้มเนาะ น้ำพริกบ้านเฮา เอาท่าน ของมักโตเนาะ
ของมักนั่นแหละ
<laughs> มา มาพี่น้อง มื้อนี้ปิ้งเป็ดกับตำแตงพี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆ ผักก็บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง มีบักเขือ มีบักเขือเปราะ
บ่ต้องอีหยังมากมาย จ้าว่า
แล้วก็มีผักกะหล่ำ แล้วก็มีผักกาดขาว กินเพื่ออยู่พี่น้อง กินเพื่ออยู่ มันอยู่เพื่อกินเด้อพี่น้อง เอาโลดได้ มา มาพี่น้อง มาปิ้งเป็ดมันแซ่บๆ พี่น้อง โอ้ โตนเป็ดโตนห่านพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ปิ้งเป็ดพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้ เปลี่ยนเครื่องมาจากตำแตง คักๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บอยู่เด้อ แซ่บอยู่เด้อ
กินเป็ดบ้านเฮาให้กินมันนะเนาะ
เป็ดบ้านเฮาแซ่บเนาะ อ๋อ <laughs> ข้าวเหนียวเต็มกล่องพี่น้องฮะ เหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ผักกะหล่ำ พี่ได้น้ำมันพองใส่ตาได้ น้ำมันแซ่บเลยพี่น้อง น้ำตำแตง มันไหลทั่วหมด อาหารแลงคือเก่าพี่น้อง แซ่บๆ กันเด้อ ตำแตงกับปิ้งเป็ดมา
บ่มีข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงแล้ว
บ่กินในข้าวเที่ยง ข้าวแลงก็พอ <laughs> ลาบคักเลยเนี่ย ย่างแล้วมาลาบเป็นแซ่บกว่าครับเนาะ ย่างแล้วมาลาบเนาะ ต้องเฮ็ดน้ำซุปนำ ต้มน้ำซุป ครับ แซ่บพี่น้อง เด้อ เด้อพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวเฮาพี่น้อง ทางต่างประเทศนำเนาะ ข้าวแลง ข้าวแลงพี่น้อง จักทุ่มนะท่าน 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่มพี่น้อง 8 โมงบ้านเฮาเนาะ 8 โมงแลง บ้านเฮาข้าวแลง 5 โมงวะ
5 โมง 6 โมง
มันจะ 5 โมง 6 โมง ไปกินค่ำเด้อพี่น้อง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ข้าวแลง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่พี่น้องทางบ้านเนาะ ส่วนหลายแล้วเนาะ สมัยซุมื้อนี้จ้างเอาพี่น้อง แล้วไวเนาะ คือสมัยแต่ก่อนเนาะ จิ้มแจ่ว พี่น้อง ยังไง เตือนยัง
นี่ของหมักดองเลย มาแล้ว
หมากนาวหน่วยใหญ่ขนาดพี่น้อง สังเกตเปลือกหมากนาว หน่วยว่าไง ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดพี่น้องเนี่ย บ้านเฮาไปมีในຮ້ານปิ้งเป็ดก็มีเนาะ มีຮ້ານปิ้งเป็ดเด้พี่น้องเอ้ย ประเทศลาว แซ่บเลยเด้อ ຮ້ານปิ้งเป็ดน่ะ แจ่วตับไปเลยเนาะ แจ่วตับไปเลยพี่น้องเอ้ย แจ่วเขากินกับ เฮาบ่มีตับแนว ตำแตงเฮาก็แซ่บแล้ว แซ่บๆ คือเก่า มาอยู่ประเทศลาวก็สิม่วนอยู่เด้ ประเทศไทยเวียงจันทน์ ประเทศเวียงจันทน์ <laughs> บ่ได้ไปอยู่ประเทศเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ไปอยู่ประเทศไทย ประเทศกรุงเทพตอนนี้ <laughs> ทีนี้จากประเทศลาวไปอยู่เวียงจันทน์นะพี่น้องเอ้ย <laughs> เวียงจันทน์ประเทศใดท่าน ประเทศลาวแล้ว <laughs> ไปจักมื้อซื้ออันดูกซี่โครงมา ฮะ หายัง เอาเข้าเนี่ย เดี๋ยวไปพี่น้องสองสามคนคือเก่ากินสามคนอยู่สามคนพี่น้อง เอา อยู่สามคนกินสามคนพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศกรุงเทพเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเด้อเทิงบอก
เอาแก้ว
มากินแล้วตำแตง มันเธอได้จำแล้วแก้วนะเอาหมดเนื้อถัดจำอยู่บ่โต
แล้วนะ
เอาตรงถ้วยนี่แหละเอา ที่มันคอยได้จำดอก จังนั้นมันจำ กินตำแตงก่อน นัวๆคักไปเนาะ เนื้อมันคือลายแต่ว่าเนื้อมันคือนาแต่
บ่ยากเนาะทุกวัน
ปิ้งเป็ดพี่น้องปิ้งเป็ดมาเนี่ย บ้านเฮาบ่มีเลยมีแต่เขาหาดบ่ได้หาดปิ้งเป็ด อยู่ประเทศเวียงจันทน์มีแต่หาดปิ้งเป็ดนะพี่น้อง
กับปิ้งแบะ
มันเป็นแบะ บ้านเฮานี่ก็กินหมดครอบครัวไป ตัวหนังไปอยากอิ่มมั้งหลายคนนะพี่น้อง ครอบครัวหนึ่งเป็น10ไปแล้วเนาะ
ใครละเป็น 10 ปลายมันจะกู้ผมว่าเสีย
10 ปลายคน เนื้อนะเมื่อครบเมื่อเอง
ต้อง
เกือบ10ไปแล้ว
แล้ว
หมอ 10
ครอบครัวลุงก็สี่คน เข้าสาม ในจ่ายสามเป็นหก
6คนรวมกัน
สองหก
6
หกไปเลย
10 6กับ4เป็น10 11 12ไปแล้วพี่น้องเอ้ย รวมครอบครัวรวมกัน <laughs> 12 คน
ยังไงนะทั้งยาตาย13
<laughs>
ตายทั้งครอบครัวแล้ว
ว่ายายเป็นเสีย ยายเป็นเสียกับพ่อเป็นเสียมั้ง13ไปแล้วพี่น้องฮะ
มันอะไรกันเลย
<laughs> หลายเติบแล้วทั้งเล่นทั้งหลอดไปแล้ว ทั้งเท่าแต่ ครอบครัวเองของบ่หลายเนาะ ช่วงมันได้ไผ่ได้เคยได้เนาะ หายเลยลูกเลยเต่าไอ้มันเลยล้านอีก
ร้านกับสี่คน
แต่เก่าอ่ะคนเฮือนมีฮะ6 คน 4 5 6 7 คนแต่ก่อน7 คนเฮือน7 คนอยู่นำพ่อแม่เบิดได้บ้านเฮาเนาะ ไปหาเงินหาหยังไปสั่นเนาะ ไปอยู่ประจำ เนื้อมัน
เห็นบ่ตูดมัน
เนาะมีเห็น มีตูด ทั้งที่ท่านชิปแล้วเนาะไวค่ะ กำลังแซ่บพี่น้องเลย หนังมันแซ่บ มันขับเนาะ
หนังมันยาว
เนื้อมันหลาย โอเคนะพี่น้องขอจบคลิปเพียงสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องบ๊ายบาย สบายดีปิดเลย